สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้มีคีย์บอร์ดจะมารีวิว ฮะ คีย์บอร์ดอีกแล้วเหรอ นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันซะก่อนนะ เป็น Mechanical Keyboard ที่ปรับเปลี่ยนโหมดไฟได้ค่อนข้างหลากหลาย และก็เป็นไฟ RGB รวมถึงตั้งค่ามาโครได้ จุดเด่นอีกอันนึงเลยก็คือเรื่องราคาครับที่ไม่แพงมากนะครับ เป็นคีย์บอร์ดยี่ห้อ Nubwo NK60 Ultimate Programmable Gaming Keyboard อันนี้ก็คือหน้าตากล่องนะครับ ก็ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียว หน้ากล่องก็จะมีบอกสเปคอีกเช่นกัน เช่น ไฟ RGB 16.8 ล้านสีนะครับ ปรับเปลี่ยนไฟได้ เป็น Mechanical Key นะครับ Blue Switch ของ Outemu นะครับ แล้วก็ใช้วัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็คือแผงด้านบนนั่นแหละนะครับ Fully Programmable Key ก็สามารถตั้งค่ามาโครได้นะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งกัน อีกด้านหนึ่งก็จะมีบอกเช่นกันนะครับ ว่าเป็นปุ่ม Outemu Blue Switch นะครับ แล้วก็มาโครนะครับ มาดูด้านหลังกล่องกัน ด้านหลังกล่องก็จะมีรูปตัวคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็บอกสเปคอีกคร่าวๆนะครับ ก็อย่างเช่น RGB Outemu แล้วก็มาโครนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ อันนี้ก็คือตัวหน้าตาโปรแกรมนะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ หรือว่า QR code เอาไว้สแกนนะครับ การรับรองปฏิบัติการนั้น น่าจะรับรองได้ทุก Windows นะครับ แต่ XP ผมไม่แน่ใจ กล่องไม่มีบอกไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวคีย์บอร์ดกันครับ นี่คือคีย์บอร์ดตัวเต็มนะครับ เมื่อแกะกล่องออกมาแล้วก็จะมีสติกเกอร์ Nubwo 2 แผ่น แผ่น Mini CD Driver 1 แผ่น แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะมีบอกวิธีการปรับเปลี่ยนโหมดไฟ มีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ มาดูที่ตัวคีย์บอร์ดกัน ตัวคีย์บอร์ดงานดีไซน์ดูเหมือนจะเรียบนะครับ แต่ว่ามีแอบตัดขอบนะครับ ในบางจุดทำให้ตัวคีย์บอร์ดนั้นไม่ดูเรียบจนเกินไปนะครับ วัสดุที่ใช้ฐานด้านบนจะเป็นอลูมิเนียมนะครับพ่นสีดำจับแล้วรู้สึกเย็นนะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่น มีชื่อยี่ห้อ Nubwo แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ Ultimate มาดูด้านอื่นกัน ด้านข้างนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ด้านข้าง ด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ด้านบนจะเป็นอลูมิเนียม ด้านข้างด้านหนึ่ง เช่นกันครับ ด้านล่างจะเป็นพลาสติก ด้านบนจะเป็นอลูมิเนียม ด้านบน ด้านล่างก็เป็นพลาสติกนะครับ มาดูที่ด้านล่างกันบ้าง ฐานด้านล่าง ฐานด้านล่างจะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มียางกันลื่นมาให้ 6 จุดนะครับ ก็ 1 2 เมื่อปรับฐานนะครับ ก็จะมีอีก 2 จุด 3 4 แต่ที่พิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือคีย์บอร์ดตัวนี้ปรับฐานได้ 2 ระดับนะครับ ปรับมาอีกนะครับ อีกระดับหนึ่ง อันนี้ฐานใหญ่เลย ก็จะมียางกันลื่นมาให้อีก 2 จุด รวมกันเป็น 6 จุดนะครับ ก็ปรับเอาตามความชอบนะครับ ความสูง อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือสายนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะให้สายนั้นออกด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ หรือจะออกตรงกลางก็ได้เช่นกันนะครับ มีตัวดึง keycap มาด้วยนะครับ ส่วนของปุ่มนั้นจะเป็นปุ่ม Blue Switch ของ Outemu นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะคุ้นๆกันมาบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู อาจจะเห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นฟอนต์ใสปุ่มก็ประมาณนี้นะครับ ใส่แคปก่อน ทีนี้เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไง สักครู่ครับ เสียงการกดนะครับ จะไล่กดทีละปุ่มนะครับ กดหลายๆปุ่มนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของโหมดไฟกันครับ เอ้ย ลืม ชอบลืมทุกทีเลย สายนะครับ สายจะเป็นสายถักนะครับ มีความยาว 1.8 เมตรนะครับ สายค่อนข้างหนาครับ แล้วก็เชื่อมต่อด้วยพอร์ต USB นะครับ ดึงยากนิดนึง แบบชุบทองนะครับ เสียบแล้วใช้งานได้เลยนะครับ Plug and Play ทีนี้มาดูที่ โหมด ไฟกันบ้างครับ ในส่วนของโหมดไฟ ไฟจะมีทั้งหมด 18 โหมดนะครับ แล้วก็ ไฟ custom อีก 1 โหมด รวมกันเป็น 19 โหมด โดยจะแบ่งเป็นปุ่มละ 3 โหมดนะครับ ตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 6 เสียบไฟแป๊บหนึ่ง โดยผมจะเริ่มโหมดที่ 1 ก็คือโหมด standard นะครับ โหมดไฟ standard นั่นเอง เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน วิธีการปรับเปลี่ยนสีไฟกด FN INS หรือว่าเลข 1 นะครับ โหมดที่ 1 ไฟจะมีทั้งหมด 8 เฉดสีหลักนะครับ แล้วก็ไฟสีรวมอีก 1 สีรวมกันเป็น 9 นะครับ ปรับลดแสงไฟได้ไหม ได้ครับ กด FN ลูกศรลงนะครับ ปรับได้ 4 ระดับนะครับ เมื่อปรับจนสุดแล้วไฟด้านขวาจะกระพริบนะครับ ปรับขึ้น กด FN ลูกศรขึ้น 4 ระดับ เมื่อปรับสุดแล้วไฟด้านขวาจะกระพริบนะครับ วิธีการเปลี่ยนสีไฟนะครับ กด FN ลูกศรขวา สีแดง ส้ม เหลือง เขียว ฟ้า น้ำเงิน ม่วง ขาว แล้วก็ไฟสีรวมนะครับ โหมดที่ 2 FN INS หรือว่า 1 อันนี้ก็จะเป็นไฟวนลูปนะครับ โหมดนี้ ปรับไฟไม่ได้นะครับ โหมดที่ 3 FN INS หรือว่าเลข 1แบบ เป็นไฟ blinking นะครับ ก็จะมี ไฟ 8 สีหลักแล้วก็ไฟสีรวมอีก 1 สีนะครับ ปรับความไวกระพริบได้ไหมได้ครับ กด FN เลขบวกนะครับ หรือว่าชอช้าง ปรับความไวได้ 3 ระดับนะครับ ถ้าอยากให้ปรับช้ากด FN ลบหรือขอไข่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะกระพริบช้า เมื่อปรับจนสุดแล้วไฟด้านขวาก็จะมีบอกครับ มันจะกระพริบ ปรับไว อันนี้ก็เปลี่ยนสีไฟได้นะครับ 8 สีหลัก แล้วก็สีรวมอีก 1 สี ต่อไปโหมดที่ 4 FN HM หรือว่าเลข 2 โหมดนี้ก็ Ripper นะครับ สามารถปรับสีไฟได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟสีผสมนะครับ สีโทนเข้มผสมโทนอ่อน ต่อไปโหมดที่ 5 FN HM หรือว่าเลข 2 อันนี้ก็จะเป็น Reactive Light On นะครับ ปรับไฟได้เช่นกันนะครับ 8 สีหลักแล้วก็สีผสมอีก1สี อันนี้คือสีผสมครับ ต่อไปโหมดที่ 6 นะครับ FN HM หรือว่าเลข 2 อันนี้ก็จะเป็น Ripple แบบเป็นแถวนะครับ ปรับสีไฟได้เช่นกัน 8 สีหลัก แล้วก็สีผสมอีก1สี ต่อไปโหมดที่ 7 FN PU หรือว่าเลข 3 อันนี้ก็จะเหมือนคลื่นนะครับ คลื่นน้ำ สายน้ำ งูเลื้อยนะครับ ปรับความไวได้ 3 ระดับเช่นกัน แล้วก็ปรับเปลี่ยนสีไฟได้ 8 สีหลัก แล้วก็สีผสมอีก1สีนะครับ ต่อไปโหมดที่ 8 นะครับ FN PU หรือว่าเลข 3 อันนี้ก็จะเหมือนเฮอริเคนหรือพายุนะครับ หมุนเข้าแล้วก็กระจายออก อันนี้ก็จะไวขึ้นนะครับ ปรับเปลี่ยนสีไฟได้เช่นกัน ต่อไปโหมดที่ 9 FN PU หรือว่า 3 อันนี้ก็จะประมาณเหมือนสายฝนนะครับ ปรับเปลี่ยนสีไฟได้เช่นกัน สีจะเป็นสีโทนเข้มผสมโทนอ่อนนะครับ ดูสวยงามแปลกตานะครับ ต่อไปโหมดที่ 10 FN Delete นะครับ หรือว่าเลข 4 อันนี้ก็จะเป็น Rainbow Wave นะครับ ไหลไปนะครับ ปรับเปลี่ยนทิศทางได้ไหม ได้ครับ กด FN ลูกศรซ้ายนะครับ มันก็จะเวฟไปทางซ้าย ปรับเปลี่ยนสีไฟได้ไหม ได้ครับ ต่อไปโหมดที่ 11 FN Delete หรือว่าเลข 4 อันนี้ก็จะเหมือนเป็นลูกศรหรือเปล่าหรือเวฟนะครับ ปรับการไหลได้นะครับ ซ้ายขวา ปรับสีไฟได้ เป็นลูกศรนะครับ เมื่อกี้มันเป็นไฟเรนโบว์ผมเลยดูไม่ออกนะครับ ต่อไปโหมดที่ 12 FN Delete หรือว่าเลข 4 อันนี้ก็จะเป็นไฟวิ่งวนนะครับ เป็นไฟเรนโบว์ ปรับทิศทางการไหลได้นะครับ มันก็จะวิ่งวนไปอีกด้านหนึ่ง ปรับสีไฟได้เช่นกัน ต่อไปโหมดที่ 13 FN END หรือว่าเลข 5 อันนี้ก็เป็นไฟสุ่มนะครับ เป็นสีโทนเข้ม ปรับเป็นสีไฟไม่ได้นะครับ ปรับความช้าได้นะครับ ต่อไปโหมดที่ 14 FN END หรือว่าเลข 5 อันนี้ก็จะเป็นไฟสุ่มเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เป็นสีผสมนะครับ โทนเข้มผสมโทนอ่อน ปรับสีไฟไม่ได้นะครับ ปรับความช้าได้ ต่อไปโหมดที่ 15 FN END หรือว่าเลข 5 อันนี้ก็จะเป็นไฟเรนโบว์แบบว่าเวฟลงนะครับ ปรับให้เวฟขึ้นได้นะครับ กด FN ลูกศรซ้าย มันก็จะไหลขึ้นนะครับ เวฟขึ้น ต่อไปโหมดที่ 16 FN PU เอ๊ะ PD สิ หรือว่าเลข 6 อันนี้ก็จะเป็นไฟวิ่งทะแยงนะครับ วิ่งซ้ายขวา ปรับไฟได้เช่นกันนะครับ 8 สีหลักแล้วก็สีผสมอีก 1 สี ต่อไปโหมดที่ 17 FN PD หรือว่าเลข 6 อันนี้สีมันออกแนวพาสเทลนะครับ เป็นสีอ่อนๆ ให้เรารู้สึกดูแล้วสบายตานะครับ โหมดนี้จะเปลี่ยนไฟได้ 4 สีนะครับ จะเป็นสีโทนอ่อนหมดเลย เขาตั้งค่าไว้แล้ว เปลี่ยนสีไฟกด FN ลูกศรขวา ก็มีสีเหลือง เหลืองอ่อน เขียวอ่อนนะครับ แล้วก็ฟ้าอ่อน แล้วก็ชมพูอ่อนนะครับ ต่อไปโหมดที่ 18 FN PD หรือว่าเลข 6 อันนี้จะเป็นไฟเรนโบว์นะครับ สังเกตได้ว่าไฟจะรวมไปที่จุดเดียวก็คือจุด O นะครับ อันนี้คือไหลเข้าไปที่จุด O ปรับเปลี่ยนทิศทางได้นะครับ กด FN ลูกศรซ้าย มันก็จะกระจายออกจากตัว O นะครับ ปรับเปลี่ยนสีไฟไม่ได้เช่นกันนะครับ ต่อไปอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด custom นะครับ โหมด custom กด FN ตัวหนอนนะครับ อันนี้ก็คือโหมด custom ถ้าเราจะตั้งค่าไฟนะครับ โดยผ่านตัวคีย์บอร์ด ให้กด FN ตัวหนอนทีหนึ่งนะครับ ไฟจะกระพริบนะครับ เมื่อไฟกระพริบแล้ว อันนี้ก็คือไฟสีแดงนะครับ เราก็กดไป สมมติเราอยากจะเอาตัว F เป็นสีแดงก็กดไปเป็นสีแดง เปลี่ยนสีไฟทำยังไง กด FN ลูกศรขวานะครับ สังเกตว่าไฟตรงตัวหนอนเนี่ยจะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีส้มแล้วตอนนี้ กดอีกทีนึงเราก็กดวนไปเราจะเอาสีอะไรเราก็เลือกนะครับ สมมติผมจะเอาสีเขียว เป็นตัว O นะครับ ก็กดตัว O นะครับ เป็นสีเขียวละ เอาตัว P เป็นสีน้ำเงินก็หากดไปนะครับ เอาตัว I เป็นสีขาว ก็กดนะครับ อยากจะลบทำไง ก็กดไล่ไฟครับ มันจะมีไฟ อันนี้ไม่มีไฟแล้วเราก็กดไปนะครับ ก็หายไปละ เมื่อตั้งค่าไฟเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด FN ตัวหนอนทีครับ มันก็จะเป็นการเซฟค่าไฟ เดี๋ยวทีนี้เรามาถอด USB ครับ ดูว่าค่าที่ตั้งไว้จะหายไหมค่าที่ตั้งไว้ก็จะไม่หายนะครับ ถ้าอยากรีเซ็ตค่าไฟทำไงในกรณีที่เราตั้งไฟจนมั่วนะครับ กดได้ตัวคีย์บอร์ดครับ กด FN ESC F1 F3 F5 นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะกดยากหน่อย ออกไหม มันกดยากอะเนี่ยหายละ <laughs> กดยากนิดนึงนะครับ หรือว่าจะรีเซ็ตผ่านทางตัวโปรแกรมก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าโรงงานแล้วนะครับ เห็นไหมไฟที่ตั้งไว้ก็หาย เพราะว่าเรารีเซ็ตเป็นค่าโรงงานแล้ว จบแป๊บหนึ่งยังไม่จบ เดี๋ยวมาดูไฟในที่มืดกันครับไฟในที่มืดนะครับ ตอนนี้ จากสายตาเปล่านะครับ ก็เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนครับ ไม่ต้องกังวลว่าเล่นตอนกลางคืนจะมองไม่เห็นนะครับ ในส่วนของฟอนต์ภาษาอังกฤษไฟนั้นรอดนะครับ ทุกฟอนต์ทุกปุ่มสิในส่วนของภาษาไทยไฟไม่รอดนะครับ จบในส่วนของโหมดไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวโปรแกรมกันครับ มาดูในส่วนของ Anti Ghosting กันนะครับ ว่าจะกดได้สักกี่ปุ่ม อันนี้กดเอามือทาบเลยนะครับ กดผสมกันนะครับกับตัวเลข เหลือๆครับ เพียงพอต่อการเล่นเกมแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของตัวโปรแกรมกันครับ เมื่อลงโปรแกรมแล้วก็จะได้ไอคอนรูปหมาป่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปซ่อนก่อน อันนี้ก็คือหน้าตาตัวโปรแกรมนะครับ จะเหมือนกับตัวรุ่นพี่อย่าง X10 นะครับ การใช้งานก็เหมือนกัน การเซตค่าก็เหมือนกันนะครับ หลักๆเลยก็จะมีโปรไฟล์มาให้ 3 โปรไฟล์ รวมถึงมาโคร แล้วก็โหมดไฟนะครับ สามารถปรับค่า Report Rate หรือว่าค่า Polling Rate ได้ 4 ระดับ สูงสุดที่ 1,000 เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากโหมดไฟโหมด custom แล้วกันนะครับ ง่ายๆดี โหมด custom นั้นเราสามารถเลือกสีไฟได้ครับ เราจะเอาสีไหนแล้วก็ผสมสีเลยครับ เพราะว่ามันเป็น RGB นะครับ 16.8 ล้านสี เมื่อเราเลือกสีไฟแล้วเราก็กดติ๊กที่ปุ่มนั้นๆนะครับ เมื่อเราติ๊กแล้วไฟที่ปุ่มคีย์บอร์ดก็จะเป็นสีนั้นเลยนะครับ อยากเป็นสีแล้วก็ติ๊กไปนะครับ ทีนี้เราอยากจะลบทำยังไง เราก็ใช้ยางลบ เอ้ยไม่ใช่ยางลบนี้นะครับ ยางลบนี่ครับ กดติ๊กไปที่รูปยางลบนะครับ ก็กดติ๊กลบไปนะครับ ไฟบนตัวคีย์บอร์ดก็จะลบไปนะครับ เป็นสีอื่น สีเหลืองมั่งนะครับ ก็ติ๊กไป เอาแป๊บหนึ่งกดที่รูปดินสอนะครับ แล้วกดติ๊ก เมื่อเราได้ไฟที่ชอบ หรือว่าตั้งค่าเสร็จแล้วให้เรากดโอเคนะครับ ก็จะเป็นการเซฟค่าไฟนะครับ ทีนี้ถ้าเราตั้งค่ามั่ว เราอยากจะรีเซ็ตเป็นค่าโรงงานทำยังไง เราก็กดที่ปุ่มนี้ครับ Restore Default นะครับ ค่าไฟที่ตั้งไว้ก็จะหายนะครับ มาดูในส่วนของมาโครครับ ในส่วนของมาโครนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ ตั้งใหม่นะครับ เดี๋ยว delete ก่อน เคลียร์ ผมจะตั้งเป็นชื่อมาโครแล้วนะครับ macro name มาโคร ในส่วนของการ record ให้กด record กันครับ ทีหนึ่ง แล้วก็เลือกปุ่มนะครับ ในที่นี้ผมจะเอาเป็น 1 2 3 แล้วก็ W นะครับ 1 2 3 W เสร็จแล้วกด record แล้วก็กดโอเคนะครับ จะให้เลข 5 เป็นปุ่มมาโครนะครับ กดนะครับ กดที่เลข 5 ในส่วนของ Key Setting นะครับ ก็จะมีให้เลือก 3 แบบนะครับ โหมด Key แล้วก็โหมดมาโครแล้วก็โหมด Media เอาโหมดมาโครก่อนแล้วกันนะครับ กดมาโครก็มีชื่อมาโครนะครับ กดโอเค เดี๋ยวมาลองกันครับ กดโอเคแล้วกด Apply ด้วยนะครับ มาลองกัน กดเลข 5 ก็จะเป็น 123W กดเลข 5 อีกทีหนึ่งก็จะเป็น 123W นะครับ จบในส่วนของมาโครไป ทีนี้จะเอาเลข 4 บ้าง กดเลข 4 จะเอาเป็นปุ่มคีย์ ปุ่มคีย์คืออะไร สมมติเราอยากจะให้เลข 4 เป็นปุ่ม R นะครับ แล้วก็พิมพ์ R ไป ก็จะมี R เป็น 2 ตัว กด Apply มาลองกัน กดเลข 4 ก็จะเป็น R กด R ก็จะเป็น R นะครับ ก็เท่ากับในคีย์บอร์ดนี้มี R 2 ตัวนะครับ ต่อไปกดเลข 6 ในส่วนของ Media นะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ก็ Media Player Play Pause Stop นะครับ Volume ลบ Volume บวกนะครับ แล้วก็ปุ่ม Mute หรือว่าหมูเต๊ะนั่นเองนะครับ แล้วก็เช็คเมล ไมคอมนะครับสมมติผมเอาเป็น Media Player แล้วกัน กดโอเค ก็กดปุ่มเดียวครับ เลข 6ลืมกด Apply แป๊บนึงครับ กดเลข 6 ก็จะเป็น Media Player นะครับ ก็จะเหมือนแบบว่ากด One Key นั่นแหละ ให้สามารถเรียกตัวโปรแกรมที่เราเซตค่าไว้นะครับ จบในส่วนของโปรแกรมมาโครนะครับ สรุปนะครับ ก็เป็นคีย์บอร์ดที่มีออปชันมาให้ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Mechanical Blue Switch ของ Outemu แล้วก็โหมดไฟที่มีมาให้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่าเพื่อนๆก็คงเล่นกันไม่หมดหรอกนะครับ สามารถตั้งค่ามาโครโปรแกรมได้นะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งเลยก็คือด้านหลังครับ สามารถปรับฐานได้ 2 ระดับนะครับ แล้วก็สายสามารถเลือกออกได้นะครับ ว่าจะออกทางซ้ายหรือว่าทางขวานะครับ อันนี้ผมไม่ได้แกะสายนะครับ หรือจะออกตรงกลางก็ได้นะครับ วัสดุโดยรวมที่ใช้ค่อนข้างดีครับ งานดีไซน์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ผมว่าต้องมีเพื่อนๆถามแน่เลยว่า ไอ้ที่มันเป็นวัสดุที่มันเป็นอลูมิเนียมเนี่ยจับแล้วไฟจะดูดไหม ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่า ถ้าบ้านใครที่ไม่ได้เดินสายดิน แล้วก็ พื้นเป็นกระเบื้อง แล้วก็ไม่ใส่รองเท้าอ่ะ มันจะดูดเฉพาะตรงจุดนะครับ ก็คือตรงชื่อยี่ห้อนะครับกับตรงชื่อรุ่นนะครับ Ultimate เดี๋ยวผมจะลองเอาไขควงวัดไฟวัดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่รองเท้านะครับ ให้สังเกตดูดีๆนะครับ มันจะมีไฟสีส้มนะครับ ก็คือมีไฟนะครับ ตรงชื่อรุ่นก็เช่นกันครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนอื่นผมลองเอามือจับแล้ว มันไม่มีนะครับ สามารถจับได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ด้านข้างก็เช่นกัน ด้านบนก็เช่นกันนะครับ จับได้หมด ยกเว้นไอ้ตรงสีขาวนี่แหละ ไอ้ตรงชื่อรุ่นกับชื่อยี่ห้อนะครับ วิธีแก้มีไหม มีครับ ใส่รองเท้ากันเปื้อนนะครับ หรือไม่ก็เอาผ้ามารองขานะครับ อีกวิธีแก้หนึ่งก็คือซื้อสกอตเทปใสมาแปะชื่อรุ่นกับชื่อยี่ห้อนะครับ วิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือเดินสายดินครับ เดินระบบสายดินจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ และปลอดภัยที่สุดสำหรับราคาจะอยู่ที่ 1,790 นะครับ อันนี้เป็นราคาเปิดตัวนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปต่อราคากันดูครับ อาจจะถูกกว่านี้นิดนึงก็แล้วแต่ครับ ลองไปหากันดูนะครับ หาซื้อได้ที่ไหน ร้านอุปกรณ์ gaming gear ชั้นนำหรือว่าร้านอุปกรณ์ทั่วไปนั่นแหละ ก็มีขายนะครับ หาไม่ยากสำหรับวันนี้ผมก็ต้องจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ